ความในขุททกานิกายติวุตกะนะครับ สังฆาติสูตร ว่าด้วยประพฤติผู้ประพฤติธรรมเนี่ยนะครับก็อยู่ไกลก็เหมือนกับอยู่ใกล้พระองค์ แต่ถ้าผู้ไม่ประพฤติธรรมอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลพระองค์นะครับ ในข้อสองร้อยเจ็ดสิบสอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าแม้ภิกษุจับชายสังฆาติ แล้วพึงเป็นผู้ติดตามไปข้างหลังข้างหลัง เดินไปตามรอยเท้าของเราอยู่ไซ แต่ภิกษุนั้นเป็นผู้มีอภิชฌาเป็นปกติ มากไปด้วยโลภะนะ มีความกำหนัดแรงกล้าในกามทั้งหลาย มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจชั่วร้าย มีสติหลงลืมไม่รู้สึกตัวมีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตหมุนไปผิดไม่สำรวมอินทรีย์โดยที่แท้ ภิกษุนั้นอยู่ห่างไกลเราทีเดียวและเราก็อยู่ห่างไกลภิกษุนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะภิกษุนั้นย่อมไม่เห็นธรรม เมื่อไม่เห็นธรรมย่อมชื่อว่าไม่เห็นเรานะครับ นะพูดถึง ภิกษุที่มากไปด้วยกิเลสทั้งหลายนะครับ ราคะโทสะโมหะ สติหลงลืมเนี่ยนะครับมากไปด้วยอกุศลนะนะกุศลไม่เจริญเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆพระองค์ก็เหมือนกับอยู่ไกลนั่นแหละ จากสูตรนี้ทำให้นึกถึงข้อความในบทว่าอรหังอรหังนี่มีความหมายว่าไกลจาก พาลนะไกลจากคนพาลในอย่างหนึ่ง อยู่ใกล้บัณฑิตเนี่ยอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นในฎีกาก็จะยกเอาสูตรนี้ไปอธิบายนะครับ ว่าอยู่ใกล้เหมือนไกลอยู่ไกลเหมือนใกล้เนี่ยนะครับสุดแท้แต่ว่าใครนะครับ ถ้าหากว่าคนดีทั้งหลายถึงจะอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ถ้าคนชั่วถึงจะอยู่ใกล้ๆก็มองไม่เห็นนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าแม้ภิกษุนั้นพึงอยู่ในที่ประมาณร้อยโยชน์ไซ แต่ภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่มีอภิชฌาไม่มีความกำหนัดอันแรงกล้าในกามทั้งหลาย ไม่มีจิตพยาบาทไม่มีความดำริแห่งใจชั่วร้าย มีสติมั่นมีสัมปชัญญะมีจิตตั้งมั่น มีอารมณ์เป็นอันเดียวนะครับคือเป็นเอกคตานะครับ มีจิตเป็นสมาธิเนี่ยนะสำรวมอินทรีย์ โดยที่แท้ภิกษุนั้นอยู่ใกล้ชิดเราทีเดียวและเราก็อยู่ใกล้ชิดภิกษุนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะภิกษุนั้นย่อมเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมย่อมชื่อว่าเห็นเรานะครับ ก็จะเห็นพระองค์ก็อาศัยเห็นธรรมนะครับ พระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่า บุคคลผู้มักมากมีความคับแค้นยังเป็นไปตามตัณหา ดับความเร่าร้อนไม่ได้ แม้หากว่าพึงเป็นผู้ติดตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้ผู้ดับความเร่าร้อนได้แล้วไซ บุคคลนั้นผู้กำหนัดยินดีชื่อว่าพึงเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปราศจากความกำหนัดยินดี เพียงในที่ไกลเท่านั้นนะครับ เนี่ยนะ มากไปด้วยกิเลสเนี่ยนะครับมากไปด้วยกิเลสมากไปด้วยบาปอกุศลเนี่ยนะ อยู่ใกล้ก็เหมือนไกลพระองค์นะครับเพราะว่าจิตใจนี่ห่างกันเหลือเกินนะครับ ส่วนบุคคลใดเป็นบัณฑิตรู้ธรรมะด้วยปัญญาเป็นเครื่องรู้ธรรมะอันยิ่ง เป็นผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้สงบระงับเปรียบเหมือนห้วงน้ำที่ไม่มีลมฉะนั้น บุคคลนั้นผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้ทั้งดับความเร่าร้อนได้แล้ว ผู้ไม่มีความกำหนัดยินดีชื่อว่า พึงเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้ ทั้งดับความเร่าร้อนได้แล้วปราศจากความกำหนัดยินดี ในที่ใกล้แท้นะครับ มันก็คนที่มี สติมีปัญญามากไปด้วยคุณงามความดีก็อยู่ใกล้พระองค์นะครับ นี่ก็ข้อความในสังฆาติสูตรนะครับ เรียกว่าสำนวนว่าถึงจะจับชายสังฆาติอยู่นะถ้าจิตเป็นบาปอกุศลก็อยู่ใกล้พระองค์ ถ้าหากว่าอยู่ไกลแต่ว่าใจนี่เป็นไปกับธรรมตลอดก็ชื่อว่าอยู่ใกล้พระองค์ ของเราในยุคนี้นะครับถ้าหากว่าจิตเป็นอกุศลเนี่ยนะกายก็อยู่ไกลด้วย ใจก็ไกลหนักเข้าไปอีกนะครับ ถ้าหากว่าบาปอะไรก็ได้นะ ร่างกายก็ห่างแล้วนะถ้าปล่อยจิตให้เป็นไปไหลไปกับบาปก็ห่างไปอีกนะ อรรถกถานะครับปรมัตถทีปนีอรรถกถาขุททกนิกายอิติวุตกะอธิบายว่าบทว่าสังฆาติกันเนได้แก่ที่ชายจีวร คำว่าสังฆาตินี้เป็นชื่อของจีวรนะครับ ผ้าจีวรก็เรียกว่าผ้าสังฆาติเหมือนกัน บทว่าคเหตวาความว่าเกาะบทว่าอนุพันโทอัสสะความว่าพึงติดตามไปมีพุทธาธิบายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ เป็นเสมือนใช้มือของตนเกาะชายสุคตมหาจีวร ที่เราตถาคตห่มแล้วติดตามเราตถาคตไปคือเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดเราตถาคตอย่างนี้ นะครับ บทว่าปาเทปาทังนิขิปันโตความว่า ทอดเท้าของตนลงที่รอยเท้าของเราตถาคต ผู้กำลังเดินไป คือในที่ที่เราตถาคตวางเท้าลง ถัดจากการยกเท้าขึ้นแล้วนะครับหมายความว่าพระองค์ยกเท้าขึ้นเราวางเท้าตามเลยนะครับเดินชิดขนาดนี้นะ ด้วยคำทั้งสองนี้นะครับคือ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าภิว่าเธอจะไม่ละทิ้งคือห่างเหินไม่ว่าจะที่ยืนหรือที่เดินของเราตถาคต อยู่ใกล้เราตถาคตตลอดทุกเวลาไซนะครับ โสอารกาวะไมหั่งอาหันจะตัสสะความว่าภิกษุนั้น เมื่อไม่บำเพ็ญปฏิปทาที่เราตถาคตกล่าวไว้แล้วให้บริบูรณ์ก็ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ไกลเราตถาคตทีเดียว เราตถาคตก็ชื่อว่าอยู่ไกลเธอเหมือนกัน คือไอ้ตัวเนี่ยนะครับติดตามละชายผ้าก็จะชนชายผ้ามือก็จับชายผ้าเท้าก็จะเหยียบบนรอยเท้าของพระองค์นั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติข้อปฏิบัติที่พระองค์ทรง สอนเลยนะครับในไม่ว่าจะปฏิปทาทั้งหลายมีศีลเป็นต้นเนี่ยนะครับก็ไม่บำเพ็ญเนี่ยนะ ปล่อยจิตไปไหลไปกับบาปอกุศลก็ห่างพระองค์นะครับ ด้วยคำนี้ พระองค์ทรงแสดงว่าการเห็นพระตถาคตเจ้า ด้วยมังสะจักสุนะครับคือเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยนะ การอยู่รวมกันทางรูปกายก็ดี ไม่ใช่เหตุของการอยู่ใกล้ แต่การเห็นด้วยญาณจักสุเท่านั้นและการรวมกันด้วยธรรมกายต่างหากเป็นประมาณในเรื่องนี้นะครับ เอาสติเอาปัญญาเป็นเกณฑ์นะครับ ไม่ได้เอารูปร่างกายที่อยู่ใกล้ชิดกันเป็นเกณฑ์นะครับเอาสติเอาสัมปชัญญะเอาสติปัฏฐานเป็นต้นนะครับเป็นเกณฑ์ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะว่าภิกษุนั้นไม่เห็นธรรมเมื่อไม่เห็นธรรมก็ไม่เห็นเราตถาคต ในคำว่าธัมมังนะปัสสตินั้นมีอธิบายว่าโลกุตระธรรมเก้าชื่อว่าธรรมะ ก็เธอไม่อาจจะเห็นโลกุตระธรรมนั้นได้ ด้วยจิตที่ถูกอภิชฌาเป็นต้นประทุษร้ายเพราะไม่เห็นธรรมนั้นเธอจึงชื่อว่าไม่เห็นธรรมกาย คำว่าธรรมกายนี่หมายถึงโลกุตระธรรมเก้านะครับมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะครับไม่ใช่ไปเห็นรูปร่างกายอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเห็นสีไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงเห็นอริยมรรคสี่อริยผลสี่นะครับ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าดูก่อนวักกะลิ เธอจะมีประโยชน์อะไรด้วยกายอันเปื่อยเน่านี้ที่เธอได้เห็นแล้วดูก่อนวักกะลิ ผู้ใดแลเห็นธรรมะ คือโลกุตระธรรมเก้านะผู้นั้นก็เห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นก็เห็นธรรมะนะครับ นี้พระองค์ก็ทรงรับรองนะครับว่าเออจะต้องเห็นโลกุตระธรรมนะ และพระองค์ยังตรัสที่อื่นอีกว่าเราตถาคตเป็นพระธรรม เราตถาคตเป็นพระพรหมดังนี้และว่า พระองค์เนี่ยเป็นธรรมกายบ้างเป็นพรหมกายบ้างนะครับ กายที่เป็นธรรมะเนี่ยนะครับกายที่ประเสริฐนะ ธรรมกายนี่นะครับหมายถึงว่ากองแห่งธรรมะนะครับพรหมกายก็คือธรรมะที่ประเสริฐทั้งหลายนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเห็นพระองค์จริงๆก็คือด้วยการเห็นโลกุตระธรรมเก้าที่พระองค์ได้ทรงประกาศเอาไว้นะครับประกาศนะผู้เห็นแบบนั้นจึงจะชื่อว่าเห็นพระองค์แท้จริง บทว่าโยชนะสเตความว่าในพื้นที่มีประมาณร้อยโยชน์อธิบายว่า ในที่มีร้อยโยชน์เป็นที่สุดนะครับก็คือเป็นพันกิโลเนี่ยนะ พึงทราบความที่ท่านเป็นผู้ไม่มีการเพ่งเล็งเป็นปกติด้วยสามารถแห่งการบรรลุอริยมรรค นะคนที่อยู่ใกล้พระองค์จริงๆก็คือคนที่ได้บรรลุอริยมรรคนั่นเองนะครับถึงจะอยู่ร่างกายถึงจะห่างไกลจากพระองค์ขนาดไหนแต่ใจทั้งหลายก็ชื่อว่าอยู่ใกล้พระองค์นะ อย่างที่ลูกศิษย์พราหมณ์ภาวรีคนหนึ่งนะครับที่บอกว่า ดูก่อนพราหมณ์ว่างั้น กายของข้าพเจ้าห่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น แต่ใจของข้าพเจ้านี่ไม่ได้ห่างเลยนะปีติศรัทธาเป็นต้นของข้าพเจ้านี่ อยู่ใกล้ชิดหรือว่ามีคุณของพระองค์เนี่ยเป็นอารมณ์อยู่เสมอนะครับนั่นก็เล่านะโอ้โหท่านนี้ ไปที่ไหนก็ติดตามนอบน้อมนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ตลอดนะครับจิตเป็นไปกับพุทธคุณอยู่ตลอดเสมอ แล้วก็ในคาถา ที่พระองค์ตรัสว่าบุคคลผู้มาก ผู้มักมากมักมากนะคือมีคุณธรรมก็เที่ยวเปิดเผยบอกคนอื่นทั้งหลายเลยเนี่ยนะครับ มีความคับแค้นยังเป็นไปตามตัณหาดับความเร่าร้อนไม่ได้ แม้หากว่าพึงเป็นผู้ติดตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้ผู้ดับความเร่าร้อนได้แล้วไซ บุคคลนั้นผู้กำหนัดยินดีชื่อว่าพึงเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปราศจากความกำหนัดยินดีเพียงในที่ไกลเท่านั้นนะครับ คืออธิบายว่าบทว่ามหิโช ความความว่าชื่อว่าเป็นผู้มักมากเพราะมีความกำหนัดแรงกล้าในกามทั้งหลายนะครับมักมากในกามเนี่ยนะครับ บทว่าวิคาตวาความว่าชื่อว่าเป็นผู้มีความคับแค้นเพราะมีความดำริด้วยใจที่ถูกความอยากประทุษร้ายแล้วเพราะเป็นผู้มีความมักมาก ด้วยอำนาจแห่งการอาฆาตในสัตว์ทั้งหลาย และเพราะไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับคือเมื่อตัวเอง ตั้งความอยากแล้วคนอื่นเขาไม่เอามาให้เหมือนอย่างที่ตัวเองคิดไว้นะครับเป็นไงครับ นะอย่างเช่นใครไปเอ่ยปากว่าจะให้โน้นเราให้นี่เราเป็นต้นเนี่ยนะหรือไปขอขยันขยอจนให้เขารับปากให้เสร็จแล้วเขาอาจจะติดขัดด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเขาไม่มีไม่ได้มาให้อ่ะนะเสียอกเสียใจยกใหญ่เป็นต้นอ่ะนะลักษณะนี้แหละครับ หรือว่าไม่ได้อย่างที่ต้องการคิดอะไรก็ไม่สมหวังซากอย่างก็จิตใจก็คับแคบคับแค้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ บทว่าเอชานุโคความว่า เมื่อติดตามตัณหานั้นไป เหมือนเป็นทาสของตัณหากล่าวคือ ความหวั่นไหวยังไม่ดับเพราะถูกความกวนกวายเกิดแต่กิเลสมีราคะเป็นต้นครอบงำแล้วคือติดอยู่แล้วด้วยความจำนงอารมณ์มีรูปเป็นต้นนะครับหวังที่จะเห็นหวังที่จะได้ยินหวังที่จะรมกลิ่นหวังอาหารอร่อยอร่อยหวังที่อยู่สบายๆเป็นต้นเนี่ยนะครับ หวังคิดแต่ความเพลิดเพลินไปตามอำนาจของกิเลสทั้งหลายเนี่ยนะครับ บทว่าปัสสยาวันจะอารกามีความว่า ผู้มีความมากๆถึงอยู่แม้ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไม่หวั่นไหวผู้ดับทุกข์ได้แล้วผู้ปราศจากความกำหนัดแล้วตามอำนาจแห่งโอกาส แต่ยังเป็นผู้คับแค้นติดตามกิเลสชื่อว่าตัณหาไป ยังดับทุกข์ไม่ได้ยังกำหนัดคือยังเป็นภาลปุถุชน ตามสภาวธรรมชื่อว่าเห็นพระองค์ได้ตลอดเวลาที่ประทับอยู่ในที่ไกล แม้การจะกราบทูลก็ไม่ใช่จะทำได้ง่ายนะครับ คือตัวเองเนี่ยมากไปด้วยบาปอกุศลทั้งหลายเลยนี่นะครับจิตใจเป็นไปด้วยกิเลสทั้งหลายเนี่ยนะถึงจะอยู่ใกล้พระองค์ก็ไม่กล้าคุยกับพระองค์นะครับกลัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์มาทักจะว่ายังไงเข้านะครับ ใช่ไหมกำลัง จิตเป็นไปกับบาปตลอดเนี่ยนะ เหมือนกับที่พระองค์ตรัสไว้ในสุวิทูรสูตรว่านักปราชญ์กล่าวว่า ท้องฟ้ากับแผ่นดินอยู่ไกลกัน ฝั่งมหาสมุทรก็อยู่ไกลเหมือนกันนะฝั่งมหาสมุทรฝั่งนี้กับฝั่งโน้นเนี่ยไกลกัน แต่ท่านกล่าวว่าธรรมะของสัตบุรุษกับธรรมะของอสัตบุรุษ ไกลกันยิ่งกว่านั้นอีกนะครับคนธรรมะของคนดีธรรมะของคนพาลนี่ห่างกันเหลือเกินนะครับ สัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐินี่มันห่างกันมหาศาล อภิชฌากับอนัภิชานี่ก็ห่างกันมหาศาลพยาบาทกับความไม่พยาบาทนี่ห่างกันจริงๆแล้วก็คิดดูนะครับภพที่มากไปด้วยโทสะคือนรกภพที่ไม่มากไปด้วยโทสะคือพรหมโลกเนี่ยมันห่างกันขนาดไหนนะครับ บทว่าธรรมะมะพิญญายะเนี่ยนะครับ ความว่าเพราะรู้ยิ่งคือได้เข้าใจได้แก่ทราบสัจธรรมทั้งสี่ในตอนต้นด้วยญาตปริญญาและตีรณปริญญาเนี่ยนะครับเรียกว่าธรรมังอภิญญายะเนี่ยนะครับรู้ธรรมเนี่ยนะ เป็นผู้ที่รู้ยิ่งซึ่งธรรมเนี่ยหมายถึงรู้ด้วยญาตปริญญาและตีรณปริญญาตามสมควรนะครับ บทว่าธรรมมัญญายะความว่า รู้ธรรมะนั้นนั่นแหละ ในตอนต่อมาด้วยมรรคญาณตามขอบเขตด้วยอำนาจปริญญาเป็นต้นนะครับ ก็คืออริยมรรคเกิดขึ้นแทงตลอดทุกขาริยสัจด้วยอำนาจของ ทุกขสัจก็รู้ด้วยอำนาจปริญญายกิจนะครับรู้ด้วยอำนาจปริญญาสมุทัยสัจก็รู้ด้วยอำนาจปหานะนิโรธสัจก็ด้วยสัจฉิกิริยานะครับอริยมรรคก็ภาวนาก็แทงตลอดอริยมรรคนะครับ บทว่าปัณฑิโตได้แก่ผู้เป็นบัณฑิตเพราะเป็นพหูสูตรในทางปฏิเวทนะครับ อันนี้ก็กล่าวยกย่องถึงผู้ที่อยู่ไกลพระองค์นะที่พระองค์ตรัสว่าส่วนบุคคลใดเป็นบัณฑิตรู้ธรรมะด้วยปัญญา เป็นเครื่องรู้ธรรมะอันยิ่งนะรู้ธรรมะด้วยปัญญาหมายถึงแทงตลอดอริยสัจนะครับ เครื่องรู้ธรรมะอันยิ่งนั้นก็เป็นชื่อของญาตปริญญากับตีรณปริญญา เป็นผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้สงบระงับเปรียบเหมือนห้วงน้ำที่ไม่มีลมฉะนั้น บุคคลนั้นผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้ ทั้งดับความเร่าร้อนได้แล้วผู้ไม่กำหนัดยินดีชื่อว่าพึงเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้ ทั้งดับความเร่าร้อนได้แล้วปราศจากความกำหนัดยินดี ในที่ใกล้แท้นะครับคนที่มีคุณธรรมอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ เป็นบัณฑิตทั้งในทางพหูสูตรและก็ในทางปฏิเวทนะครับคือบัณฑิตนี่มีสองอย่างนะครับบัณฑิตในทางร่ำเรียนมามากอย่างหนึ่งกับในผู้บรรลุมรรคผลในอย่างหนึ่งนะครับ บทว่าระหะโทวะนิวาเตจะความว่า เป็นผู้ไม่หวั่นไหวคือเว้นจากความหวั่นไหวเพราะกิเลสนะครับเงียบสงบอยู่เหมือนห้วงน้ำในที่สงัดลมฉะนั้นอธิบายว่า ห้วงน้ำนั้นในที่สงัดลม ไม่ถูกลมพัด จะเรียบราบอยู่ไม่มีคลื่นฉันใด แม้ภิกษุนี้ผู้มีกิเลสสงบแล้วเว้นจากความหวั่นไหวเพราะกิเลสจะสงบอยู่ด้วยสมาธิที่สัมปยุตด้วยอรหัตผลในที่ทุกแห่ง คือจะเป็นผู้มีสภาพสงบทีเดียวตลอดกาละทุกเมื่อนะครับ สงบเลยนะเพราะว่าอรหัตผลเนี่ยไม่หวั่นไหวแล้วนะครับ ไม่หวั่นไหวด้วยอำนาจโลกธรรมเป็นต้นเนี่ยนะครับเพราะว่าถึงคนมายกย่องชื่นชมกับท่านขนาดไหนท่านก็เท่าเดิมนะครับถึงคนมาด่ามาว่าร้ายท่านเท่าไหร่ท่านก็ยังเหมือนเดิมนะครับ บทว่าอเนโชความว่าภิกษุนั้นเป็นพระอรหันต์มีสภาพไม่หวั่นไหวเป็นต้น โดยโอกาสถึงจะอยู่ไกลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีสภาพไม่หวั่นไหวก็เหมือนกับอยู่ไม่ไกลคืออยู่ในสำนักนั้นนั่นเองตามสภาวะธรรมดังนี้ นะครับคือใกล้กันด้วยคุณธรรมนะครับ ใกล้กันด้วยอรหัตผลเหมือนกันนะนะอรหัตผลของพระพุทธเจ้ากับอรหัตผลของภิกษุทั้งหลายนี่ไม่ได้ไกลกันเลยนะครับไกลๆกัน ถึงจะรูปรูปกายเนี่ยนะครับจะอยู่คนละประเทศคนละทวีปก็ตามหรือว่าอยู่คนละ ภพคือหมายความว่าองค์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่พรหมโลกองค์หนึ่งเนี่ยอยู่ในมนุษย์เนี่ยนะครับแต่จะว่าไปแล้วก็อยู่ใกล้กันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สังฆาติสูตรนะครับว่าเราจะจับชายสังฆาติหรือไกลสังฆาติก็วัดได้จากคุณธรรมนะครับ แต่ว่าโดยรูปร่างกายนี่ก็ห่างแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็สังเกตดูจิตใจว่าอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้นะครับ
อย่างนี้ขอการครับอย่างนี้เรา อยู่ประเทศไทยอย่างนี้ก็ ถ้าใครสามารถปฏิบัติตามอริยมรรค ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ก็สามารถที่จะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ได้เหมือนกัน
ครับผมก็ใกล้ด้วยคุณธรรมนะครับ แต่นี้ใกล้หรือไกลก็วัดใจเอาเองก็แล้วกันนะครับเอาสูตรนี้แหละครับวัดดูเนี่ยนะ เนี่ยธรรมะอภิญญายะมีไหม นะครับธรรมัญญายะเนี่ยนะรู้ธรรมไหม นะครับทำปริญญาเป็นต้นไหมถ้าทำก็แสดงว่าใกล้หน่อย ทำไม่ได้ทำยาตะปริญญาตีรณะปริญญาปหานะปริญญาทุกข์ไม่กำหนดรู้สมุทัยไม่ละอะไรสักอย่างเลยเนี่ยก็ ห่างทั้งกายและใจนะครับ นะครับ
ไอ้พหูสูตรในทางปฏิเวทนี่ ยังไงครับ
คือเป็นพหูสูตรหมายความว่าแทงตลอด นะครับ ผู้ที่บรรลุธรรมนี่ก็ชื่อว่าพหูสูตรเหมือนกันนะครับผู้ที่บรรลุอริยมรรคอริยผลเนี่ยนะ ขณะที่บรรลุก็ชื่อว่าพหูสูตรเหมือนกัน นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาแทงตลอดมรรคผลนิพพานอ่ะนะ พันพหูสูตรเนี่ยจึงมีอยู่สองอย่างคือพหูสูตรในทางปริยัติเนี่ยอย่างหนึ่ง คือเรียนฟังคำสอนมามากกับบรรลุคำสอนนั้นๆนะครับอันทั้งสองอย่างนั้นก็เรียกว่าพหูสูตรบุคคลเหมือนกันเพราะบางแห่งอธิบายเลยว่าความเป็นพหูสูตรเนี่ยนะครับแม้แต่เรียนไม่มาก เรียนคาถาเนี่ยนะครับเรียนคาถาคาถาเดียวนี่แหละแต่ไปปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมสามารถบรรลุมรรคผลได้เขาก็เรียกว่าพหูสูตรเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้มุ่งยกย่องคำว่าบัณฑิตบัณฑิตที่เป็นพหูสูตรในการตรัสรู้มรรคผลนั่นเองนะครับ
ขออนุญาต การที่เราน้อมระลึกนึกถึงพุทธคุณเนี่ยอิติปิโสภควาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเนี่ย ในวิสุทธิมรรคก็ยังบอกนะครับว่า เออโดยเฉพาะถ้าเอาอิติปิโสมาประกอบซะทุกบททุกบทว่าอิติปิโสสัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยังพรรณนาอานิสงส์ตอนสุดท้ายอีกต่อไปว่า บุคคลใดก็ตามนะครับถ้าหากว่าเจริญพุทธานุสติกรรมฐานเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับเวลาจะไปประจวบประสบกับสิ่งที่มันจะทำให้ศีลเนี่ยกำเริบวิบัติไปนะครับ ก็จะเกิดหิริโอตตัปปะนะครับเหมือนกับอยู่ต่อหน้าพระศาสดาอย่างเงี้ย เอ๊ะผมก็เลยมานั่งนึกๆว่าการที่เราระลึกนึกถึงพุทธคุณอยู่เป็นประจำประจำเนี่ยขณะที่กำลังระลึกนึกถึงเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ พุทธองค์อยู่นะฮะ
ครับก็ขณะนั้นก็ใกล้แหละครับ ใช่ขณะ
เป็นตะทางคะ
ขณะที่เจริญนี่ก็อยู่ใกล้แล้วแหละครับ แต่ทีนี้เราก็เอาชั่วโมงมาวัดดูนะครับว่าเออวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ จิตเป็นไปกับแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันต์แม้เพราะเหตุนี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ กี่ชั่วโมงนะครับก็วัดดูได้ว่าใกล้ขนาดไหนนะครับ ควรที่จะใกล้ชิดหรือว่า ไปใกล้เป็นเวลาใกล้เป็นพักๆครับเป็นพักๆกันนะก็ยังดีแล้วครับ ยังไงยังไงก็ได้วันละสองรอบก็ดีนะครับเช้ากับค่ำก็ยังดี แต่เป็นไปได้ก็ควรละมากรอบกว่านั้นอีกนะครับควรจะเสริมทุกครั้งที่ระลึกได้นะครับ ระลึกถึงคุณของพระองค์เมื่อไหร่ก็เจริญเมื่อนั้นแหละครับ